สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ความวิเศษสุดของพระพุทธศาสนา ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในศีล สำรวมและอินทรีย์ทั้งหลาย รู้จักประมาณในโภชนะ หมั่นประกอบความเพียร ภิกษุผู้มีปกติภาคเพียรอยู่อย่างนี้ ไม่เห็นแก่นอน ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน เจริญกุศล เพื่อบรรลุคุณอันเกษมจากโยคะ ผู้ยินดีในความไม่ประมาท มีปกติเห็นภัยในความไม่ประมาท เป็นผู้ไม่ควรเมื่อเพื่อความเสื่อม ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติใกล้พระนิพพานทีเดียว ทุกวันนี้มนุษย์ตกเป็นบ่าวของทาสของกิเลสอาสวะ คือโลภะโทสะโมหะ ทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน มีเกิด มีแก่ มีเจ็บตาย และมีการสูญเสียเกิดขึ้นมากมาย แม้กระทั่งภัยสงครามที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ล้วนเกิดจากกิเลสสามตระกูลใหญ่คือ โลภะ โทสะ โมหะ ที่เข้าไปบังคับบัญชา ในจิตใจของมนุษย์บังเกิดให้คิดให้พูดให้ทำลายล้างกันเอง มวลมนุษยชาติซึ่งเป็นเครือญาติกัน จึงห้ำหั่นกันเอง รบราฆ่าฟันกันเอง ไม่ได้รบกับศัตรูที่แท้จริง แต่ผู้รู้ ผู้มีจักษุ มีทัศนะ ท่านรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่คือพญามาร ซึ่งเป็นศัตรูที่ร้ายกาจ เป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายที่สุด จะเอาชนะได้ต้องอาศัยใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ต้องหยุดนิ่ง หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ และการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร มีวาระพระบาลีที่ปรากฏในอปริหานิสูตรว่า ภิกษุตั้งอยู่ในศีล สำรวมในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้จักประมาณในโภชนะ หมั่นประกอบความเพียร ภิกษุผู้มีปกติ พากเพียรอยู่อย่างนี้ ไม่เห็นแก่นอน ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน กุศลธรรมเพื่อบรรลุ อันเกษมจากโยคะ ผู้ยินดีในความไม่ประมาท มีปกติเห็นภัยในความประมาท ไม่เป็นผู้ไม่ควรเพื่อความเสื่อม ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติใกล้พระนิพพานทีเดียว การจะบรรลุจุดหมายสูงสุดของชีวิต คือพระนิพพาน อันเป็นแดนเกษมจากโยคะ คือกิเลส เครื่องร้อยรัดทั้งหลาย จำเป็นต้องดำเนินตามปฏิปทาที่พระพุทธที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้รู้ในกาลก่อน ได้ทำไว้เป็นแบบอย่าง ท่านสอนไว้ว่า ภิกษุหรือผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร จำเป็นต้องชำระศีลของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ อย่าให้ด่างพร้อย อย่าให้ขาด หรือทะลุ เพราะศีลที่บริสุทธิ์เป็นพื้นฐาน ที่จะทำให้การเจริญสมาธิภาวนาก้าวหน้าขึ้นไป หากต้องรักษาศีล ซึ่งเป็นส่วนหยาบ คือรักษากายและวาจาให้บริสุทธิ์ไม่ได้ การชำระใจ ซึ่งมีความละเอียดอ่อน ยิ่งไปกว่านั้น ก็จะทำได้ยาก นั่นหมายถึงว่าศีลไม่บริสุทธิ์ จะเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรมนั่นเอง นอกจากนั้น ต้องเป็นผู้สำรวจอินทรีย์ทั้งหก คือสำรวม หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้หลงไปเสพเพลิดเพลิน กับอายตนะภายนอกที่มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์อันไม่น่าใคร่พอใจ เมื่อใจไปยึดติดกับวัตถุ สิ่งของภายนอกจะน้อมกลับเข้ามาหยุดนิ่งอยู่ภายในได้ง่ายขึ้น ดังนั้นการสำรวจอินทรีย์ทั้งหกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ช่วยให้เข้าถึงฝั่งแห่งการหยุดนิ่งได้เร็ว และกาและผู้รู้ท่านได้สอนต่ออีกว่า ให้รู้จักประมาณในการบริโภครับประทานอาหารมากเกินไป หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน จะส่งผลให้ย่อหย่อนต่อการทำความเพียร เพราะความเพียรจะเป็นเหตุให้เข้าถึงธรรมะ ฉะนั้นต้องไม่เห็นแก่นอน ไม่เห็นแก่การกิน ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน และต้องหมั่นทำความเพียรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผู้ได้ปฏิบัติเช่นนี้ แม้ยังไม่บรรลุพระนิพพาน ย่อมได้ชื่อว่ากำลังเดินดำเนินรอยตามปฏิปทาของพระอริยเจ้าทั้งหลาย อย่างน้อยก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ก้าวสู่หนทางพระนิพพาน เมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยม ถึงเวลาที่จะเข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างแน่นอน หลักปฏิบัติพื้นฐานเพื่อเข้าถึงพระนิพพานเป็นอย่างนี้ นอกจากนี้ พระพุทธองค์ทรงยืนยันการปฏิบัติตามหลักเพื่อเข้าถึงพระนิพพานด้วยว่า เมื่ออินทรีย์สังวรมีอยู่ ศีลของภิกษุผู้มีอินทรีย์สังวรบริบูรณ์ ย่อมมีอุปนิสัยสมบูรณ์ เมื่อนั้นสัมมาสมาธิก็จะเกิดขึ้นสมบูรณ์ เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ ยถาภูมิญาณทัศนะของภิกษุนั้นก็จะสมบูรณ์ เมื่อมียถาภูมิญาณทัศนะ นิพพพิพาราคะของภิกษุนั้น ย่อมถึงความเต็มเปี่ยม เมื่อภิกษุมีนิพพพิทาและวิราคะวิมุตติญาณทัศนะ ก็ย่อมสมบูรณ์เปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีกิ่งและใบสมบูรณ์ แม้นสะเก็ดของต้นไม้นั้นก็ถึงความสมบูรณ์ เมื่อเปลือกถึงความสมบูรณ์ กระพี้ก็ถึงความบริบูรณ์ แม้นแก่นก็ถึงความบริบูรณ์ไปตามลำดับ สำหรับผู้ที่เริ่มศึกษาเรื่องของพระนิพพาน อาจสงสัยว่านิพพานเป็นสุขอย่างไรนั้น อย่างไรบ้าง เป็นรสแห่งการเข้าถึงพระนิพพานเป็นอย่างไร อุปมาอุปไมยได้หรือไม่ จากพระนิพพานมีมากกว่า สุขที่ยังตกอยู่ในภพสามอย่างไรบ้าง แล้วทำไมพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงชักชวนให้ภิกษุ เป็นผู้ยินดีในพระนิพพาน ไม่ให้ไปยินดี ในเบญจกามคุณทั้งที่เป็น ของมนุษย์และของทิพย์ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า นิพพานนั้นเป็นชื่อ ของความดับทุกข์ดับกิเลส ท่านกล่าวไว้สองประเภท คือ สอุปทิเสนนิพพาน เป็นนิพพานที่สามารถเข้าถึงได้ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ อยู่ในตัวของเรานี่เอง โดยมีจิตเชื่อมโยง ที่ศูนย์กลางกาย ถ้าทำใจได้ถูกส่วน จะมีความละเอียดบริสุทธิ์ถึงที่สุด จะเข้าถึงนิพพาน ของพระอริยเจ้า ที่ขจัดกิเลสอาสวะได้หมดสิ้นแล้ว แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ ส่วน อนุปาทิเสสนิพพาน เป็นเหตุว่างอยู่นอกภพสามออกไป ผู้ที่หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ เมื่อขันธ์ห้าดับ คือ กายเนื้อแตกทำลายไป เหลือแต่ธรรมขันธ์ หรือ กายธรรม จะดึงดูดไปสู่อายตนะนิพพาน นิพพานเข้าถึง ในสองลักษณะนี้ ครั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงรู้ชัดว่า รส แห่งธรรมมีรสเดียว คือวิมุตติรส เป็นรสแห่งความหลุดพ้น ที่เป็นสุขล้วนๆ ไม่มีทุกข์เจือปน ที่ทรงชี้ชวนให้ยินดี ในพระนิพพานอย่างเดียว ก็เพราะพระองค์ ได้ทรงสัมผัสรส แห่งความสุขที่ตกอยู่ในไตรลักษณ์มาหมดแล้ว ทรงรู้ว่า ไม่มีสุขใด เป็นสุขล้วนๆ เพราะยัง เจือด้วยกิเลส จึงไม่เที่ยง มีทุกข์เจือปน และยังบังคับบัญชาไม่ได้ ฉะนั้น จะเปรียบเทียบระหว่างความสุข ที่ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์กับความสุขที่ได้เข้าถึงสภาวะของพระนิพพานนั้น เทียบกันไม่ได้เลย ลำพังเพียงได้เข้าถึง กายธรรมพระโสดาบันเป็นพระโสดาบันบุคคล พระพุทธองค์ยังตรัสว่า โสดาบันปฏิผลประเสริฐกว่า เป็นพระเจ้าจักรพรรดิในแผ่นดิน ประเสริฐกว่าสุคติโลกสวรรค์ และความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง ดังนั้น ความสุขของผู้เข้าถึงธรรม จึงเปรียบไม่ได้กับความสุขในโลก หรือในสวรรค์ ความประเสริฐของชีวิต วัดกันที่ความสูงส่งของจิตใจ จิตใจที่สูงส่ง หมายถึง ใจที่ถูกยกระดับให้สูงขึ้นเหนือโลก เหนืออาสวะ เหนือวัฏฏะ เป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของชีวิต คือผู้ได้บรรลุ กายธรรม ยิ่งได้บรรลุกายธรรมอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ได้เมื่อไหร่ จะเสวยเอกันตบรมสุข เป็นสุขอย่างเดียวเท่านั้น เราจะซาบซึ้งถึงความสุขที่เกิดจากการเข้าถึงพระนิพพาน ว่าเป็นอย่างไร ต้องลงมือปฏิบัติเพื่อตนเอง จึงจะเข้าใจและซาบซึ้ง เพราะพระสัทธรรมที่พระพุทธองค์ ทรงตรัสรู้นั้น เป็นเอหิปัสสิโก คือ เชิญชวนให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง ผู้รู้ทั้งหลาย ท่านได้อุปมาไว้ว่า หิ่งห้อยที่มีแสงน้อยริบหรี่ มิอาจจะมาเปรียบเทียบกับดวงจันทร์ ที่ส่องรัศมีสว่างไปทั่ว หยาดน้ำที่ติดอยู่ปลายเส้นผม มิอาจจะเอามาเปรียบกับน้ำในมหาสมุทร ธุลีฝุ่นละอองที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ มิอาจจะเอามาเปรียบเทียบกับผืนปฐพี ธรรมชาติเหล่านี้ก็ไม่สามารถ เปรียบเทียบกันได้ฉันใด ความสุขทั้งหลาย ในโลกและจักรวาล ก็ไม่อาจมาเปรียบเทียบ กับสุขในพระนิพพานได้ฉันนั้น เพราะว่าพระนิพพาน เป็นเยี่ยม เป็นนิพพานสมบัติอันประเสริฐ ไม่ควรแก่การเทียบด้วย สมบัติอันใด เป็นอมฤตสมบัติที่ยิ่งกว่าสมบัติที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ เทวโลกหรือพรหมโลกทั้งหมด ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ